ออกไปดูที่ใครหมาหมาเห่าจังเลยน่ะ
หรือเปล่า
ยังไม่เจอใครได้ยินเสียงหมาใช่ไหม
เดี๋ยวหมาเจ็บคอแล้วเนี่ยไม่ถึงสักที
ขอโทษนะครับ
ทำไรให้อ่ะถึงขอโทษอ่ะ
ใน มันเป็นการทักทายเกินทักทาย
ไม่ไม่
มารยาทเรื่องมารยาท
ข้างในนะมีคนอยู่ไหม
อ้าวไม่มีคนอยู่สร้างวัดไปหาพ่อมึงเหรอ ใครวะ
พูดจากับเขาดีๆหน่อยสิเพื่อน
เราเดี๋ยวออกไปดูเลย
มึงออกไปดูที่
เอาไปดูสิเมื่อ
เดี๋ยวมีมีเรื่องแน่
เออ
สวัสดีครับคุณนะ
สวัสดีครับ
ครับ
กางเกงนี่จะใส่ไปถึงกระตุ่มเลยหรือไงทำไมมัน
ผมมาเรียนโรงเรียนครับ
โรงเรียน
ครับ
เอ่อ ขอโทษแต่นะ
ว่าไงครับ
หนูเป็นใครเนี่ย ชื่ออะไร
อ๋ออยากรู้จักชื่อผม
อยากรู้จักชื่อ
ฟังเพลงนี้จะรู้จักชื่อผม
ก็ฟังเพลงด้วย
ครับผม
อ้าวร้องมา
ล่องเรือมาหารักสักคน เนี่ย
อ๋อ รู้เลย
อ่า
ยอดรัก
ผมชื่อกุ้ง
ว้าวแต่เพลงเมื่อกี้เพลงของยอดรัก
อ่ะแต่กูชื่อกุ้งเหรอแต่กูฟังไปไรปะล่ะ
เฮ้ย
เออนี่นี่
อะไรของ
เฮ้ยมีอะไร
มึง มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
มีปัญหาอะไร
ลองไปดูดิ
เอ้ยมึงออกไปดิ
หายคุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่อง
ร้องเพลงยอดรักตลอด
มึงนี่ชอบหาเรื่องคนตลอดเลยนะ
เออว่ะ
ไอ้กุ้งมึงอะชอบหาเรื่องคนนะมึงไอ้กุ้ง
ออกมาอีกคนละ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไปไหนเนี่ย
มาหาคน
เหรอ คนเต็มเลย
คนเต็มเลย
ใช่
และนี่ที่ออกมาเนี่ย เป็นใครชื่ออะไร
อยากรู้ชื่อฉัน
อยากรู้
ถ้าฟังเพลงนี้แล้วจะรู้ชื่อฉันเลย
ฟังเพลงรู้เลย
รู้เลย
อ่ะร้องมา
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมลาบวชแน่
จะจบเมื่อไหร่เนี่ยเพลงนี้เนี่ย จะจบตอนไหนบอกสะกิดบอกหน่อย
แหมกำลังใส่อารมณ์เลย
จบแล้ว หมดลมหายใจเมื่อไหร่เขาจบเมื่อนั้น
รู้เลย ชื่อไวยพจน์
ใช่ ที่ไวยพจน์
ไม่มีมุกอะไรอย่างเขาเลยเหรอ
ไม่มีครับเขาเล่นไปแล้วไง
เฮ้ยมึงไปแหล่อะไรเขาบังเนี่ยฮะไอ้พศมึงมึงเข้าไปนี่ดิ
ไปร้องเพลงอะไรไม่รู้เนี่ยแม่แม่แบบ
ไอ้พศมึงเข้าไปนี่เลย
อะไรวะ
ดิเพื่อน
เอาไปดูดิ
ไม่มีมารยาทไปลงไปร้องเพลงต่อหน้าแขกเขาอุตส่าห์มามาหาหลวงตาหรือเปล่า
จะเจอไหมเนี่ย
ขอโทษนะครับ พี่ชาย
อ้าว
สวัสดีครับเอ่อ
สวัสดี
มาหาใครล่ะครับ
แล้วนี่อีกคนหนึ่งแล้วอ้าวชื่ออะไร
หอ
เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
ม
เอาแล้ว
เอ่ยหอมดอกกระถิ
อีสัตว์เอาแล้ว
เสียงหวานซะด้วย
น รวยระรินคราวกลิ่นมือกองฟ้า เห็ดหูหนู
ไอ้เหี้ยฉีก
เห็ดตับเต่าหรือเปล่า
อ่าพระเอกเล่นเห็ดหูหนู
ผมชอบกิน
แม่งฉีก
ไอ้เอ้ย
แม่ปกติต้องเอาตับเป็ดแม่แม่ตับเต่าแม่เนี่ยเห็นหูหนูโอ้โหแม่งเฉียบที่หายเลย
หูหนู
เมื่อกี้ชื่อเพลงชื่ออะไรนะมนต์รักลูกทุ่ง
ไอ้เห็ดหูหนู
อย่างเงี้ย รู้เลยว่าชื่ออะไร
ชื่อ
ยังโอม
ยังโอ้พ่อมึงเห็นหูหนู
ไม่ใช่ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อไพวันครับ
อ๋อไพวัน
ไพวัน
แล้วแล้วในในสำนักดาบนี่มีเพื่อนอีกไหม
ผมว่าผมพาพาพี่ไปเลยดีกว่าเปิดเจอตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่สิเพื่อนเพื่อนเข้ามานี่สิเพื่อนเข้ามานี่ก่อนสิ
ขอโทษนะครับ
เฮ้ย
เพื่อนมานี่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 เลยมานี่เลย
มันยังมันยังไงกันวะ
ใครก็มาหาน่ะใครก็มาหา
ยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ไปถามพี่มึงไปถามดิไปถามที่ใครเป็นใครมึงไปถามที่ใคร
คุณน้าเป็นใครอ่ะ
ฮะ
คุณน้าชื่ออะไรครับ
อยากรู้จักชื่อฉันเหรอ
ต้องฟังเพลงแน่เลย
งั้นฟังนะ
ตัดเข้ามาหน่อย
ไก่จอ
เฮ้ยไก่จ๋าเฮ้ยหูเขียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูไก่จ้าไก่อยู่ไก่เห็นหัวหนู
นี่ก่อนนี่ก่อน
ตัวนี้จะน่ากลัวมาก
มึงไม่ต้องไงมึงไม่นี่ก่อน
ขนาดนี้น่ากลัวมาก
เฮีย
ไก่จ้อ
ท่อน ท่อนแรกกูก็หิวเลย
ไก่จ้อ
มึงไม่ถามให้รู้เรื่องก่อน
เฮ้ยกูกลัว
มันแค่หัวมึงไม่ปล่อยให้มันร้องให้ไปไปจบกันล่ะ
อีชายกูเอาไปดิ
ไปไหนดิเอาไปถามดิ
กูเหรอ
กูกลัวไก่จ้อ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
อยากรู้จักใช่ไหม
อยากรู้จักจ้ะ
งั้นฟังนะ
จ้ะ
ไก่จ๋า
อ๋อ
ได้ยินไหม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้คล้ายๆชายเจ้าน้ำตา รู้ยังชื่ออะไร
เสรี
เสรีบ้าอะไรนะร้องไก่จ๋า
เขา cover
สายัน
สายัน
เออ
ชื่อสายัน
ชื่อสายัน
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนก่อน เฮ้ย
เออ
เขาชื่อสายัน
อะไรนะเพื่อน
ชื่อสายัน
สายยัน
สายัน
สายยันนี่พี่กู
เขาเปล่าด้วย
เอาเหรอ
เอ้า
พี่แท้กู
เอา
เอาไปดูนี่นะ
มึงออกไปดูที่แล้วพี่มึงอะ
พี่มึงเปล่า
พี่เหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วตัวเจ้าเรื่องไม่ออกซะด้วย
มึงจะบอกพี่มึงอย่าเล่นหอยจอยนะกูกลัว
นี่ใครเนี่ยออกมาอีกเนี่ย เอ้า ชื่ออะไร
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาเอาเอาเลยเอาเลยเห็นหูหนูไปแล้วนะทับไก่จ้อยให้ลงนะ
ชื่ออะไร
เอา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 
ตรงยังแบด
เออ
แบดยังเอ่อ
เออ
ไม่ได้เลยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ยังไม่ได้นอนยังไม่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เก่าแล้วเก่าแล้ว
โอ้ยเอาฉันพูดเออไม่ใช่ไม่ใช่
ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลเว่น
เก่ากันทุกเพลง เมื่อกี้ร้องเพลงด้วยดูบอกเก่า เพลงเนี่ยเก่ากว่าทุกเพลงเลยเมื่อกี้
จะได้ทายถูกไง
หายพ่อแม่ก็ยังไม่ได้กันเลยเพลงนะ
ไอ้เหี้ยเก่าจริง
ชื่ออะไร
สุริยาพี่มาโถ
สุริยา เฮ้ย
นี่พี่จำฉันไม่ได้นี่นะพี่ไก่จ้อเฮ้ยพี่พี่สายัน
สายยัน จะจำได้ยังไงเรา จากกันมาตั้งแต่เจ้าอย่างตัวเล็ก
มานี่เลยพี่ ฉันนี่มีเพื่อนเก่งๆหลายคนเลย ไอ้นี่ไพวันเพื่อนฉัน
ๆ เจอกันแล้ว
ไอ้นี่พศ
พดพดพด
อ่าเจอกันแล้ว
ไอ้นี่ไอ้กุ้ง
ครับ
อ้าว
เฮ้ย ไปไกลๆเดี๋ยวคิ้วทับหลังตีนเขา
นี่เพื่อนเหมือนกันเหรอ อันนี้ก็เพื่อนใช่ไหม
มึงชื่ออะไรวะ
มหาสมปองเป็นเพื่อนไพรวัลย์ครับ
มหาสมปอง
ใช่